สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาให้เจ้านกเอี้ยงจับตัวเลขให้นะคะงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เอาพูดใหม่เอี้ยงหวยออกอะไรครับ เอี้ยงหวยออกอะไร อะไรนะ เอาใหม่อีกทีได้ไหม ขอใหม่อีกทีเอี้ยงจ๋า ก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านฟังออกว่าเจ้าเอี้ยงบอกหวยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ก็สำหรับเจ้าเอี้ยงนะคะ แอดก็ พูดอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมได้ยินไหมคะ แต่แอดก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะไม่ค่อยแน่ ถ้าคุณผู้ชม ฟังว่าได้ยินเป็นเลขตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกได้นะคะใต้คลิปแอดฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเอาตัวเลขให้เจ้าเอี้ยงจับนะคะคุณผู้ชม ก็ตัวเลขแอดก็ได้ใส่ไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหมายเลข0ถึงหมายเลข9นะคะ ก็จะไปให้เจ้าเอี้ยงจับให้นะคะ เอี้ยงเลือกเลย นกเอี้ยงตัวนี้ก็เป็นนกเอี้ยงโค้งนะคะคุณผู้ชม เอี้ยงเลือกเลยเร็วชอบตัวไหน ขอแม่นๆนะงวดแรก เอาใจช่วยเอาให้มันติดเลย โอเคสีเขียวนะคะ ก็หมายเลขตัวแรกที่เจ้าเอี้ยงเลือกให้ก็ คือสีเขียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ มาเปิดตัวเลขกันเลยนะคะ ความ ก็ มารอลุ้นหมายเลขตัวแรกที่เจ้าเอี้ยงจับให้ไปด้วยกันนะคะ ก็หมายเลขตัวแรกก็ได้แก่หมายเลข5นะคะ68 68ก็ให้เจ้าเอี้ยงเลือกตัวที่2เลยนะคะ เอี้ยงเลือกตัวที่2เลยค่ะ เอาสีส้มนะคะคุณผู้ชมที่เจ้าเอี้ยงเลือกก็เป็นสีส้มนะคะ ก็มารอชมตัวเลขตัวที่2ไปด้วยกันนะคะ ก็หมายเลขตัวที่2นะคะที่ เจ้าเอี้ยงจะจับตัวที่3แล้วนะคะ ก็หมายเลขตัวที่2ก็ หมายเลข1นะคะคุณผู้ชมก็เจ้าเอี้ยงก็จิกลงมาอีกหมายเลขหนึ่งนะคะคือ สีม่วงนะคะ ก็ครบทั้ง3หมายเลขแล้วนะคะเดี๋ยวแอดก็จะเปิดให้ครบทั้ง3หมายเลขนะคะ ก็มารอลุ้นหมายเลขตัวที่3ไปพร้อมกันนะคะ พอแล้วเอี้ยง ก็หมายเลขตัวที่3ก็ได้แก่หมายเลข8นะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ